พอดแคสต์คิดแบบพ่อรวย เปลี่ยนวิธีคิด เปลี่ยนชีวิต พ่อจนบอกให้เรียนเก่งเพื่อหางานดีๆ พ่อรวยบอกให้เรียนรู้เรื่องเงินเพื่อสร้างอิสรภาพ วันนี้เราจะพาคุณเข้าไปในโลกของพ่อรวย เพื่อเข้าใจวิธีคิดที่เปลี่ยนชีวิตได้จริง หนึ่ง. ความรู้ทางการเงินสำคัญกว่าการเรียนเก่ง พ่อรวยสอนว่าโรงเรียนสอนให้ทำงาน แต่ไม่สอนให้บริหารเงิน คนส่วนใหญ่ทำงานเพื่อเงิน แต่คนรวยให้เงินทำงานแทน วิธีคิดเรียนรู้เรื่องสินทรัพย์หนี้ดีหนี้เสียและกระแสเงินสด สอง. สร้างสินทรัพย์ไม่ใช่แค่รายได้ พ่อรวยเน้นการสร้างสินทรัพย์เช่น ธุรกิจ อสังหาริมทรัพย์ หุ้น รายได้จากงานคือ active income แต่สินทรัพย์ให้ passive income วิธีคิด อย่าทำงานเพื่อเงิน ให้เงินทำงานเพื่อคุณ สาม. เข้าใจความเสี่ยงไม่ใช่กลัวความเสี่ยง พ่อรวยสอนว่าความเสี่ยงคือสิ่งที่คนไม่เข้าใจ คนรวยไม่หลีกเลี่ยงความเสี่ยง แต่เรียนรู้และบริหารมัน วิธีคิด ลงทุนอย่างมีความรู้ไม่ใช่ตามกระแส สี่. ทำงานเพื่อเรียนรู้ไม่ใช่เพื่อเงินพ่อรวยแนะนำให้ทำงานเพื่อเรียนรู้ทักษะเช่น การขาย การบริหาร การเจรจา ทักษะเหล่านี้จะช่วยให้คุณสร้างธุรกิจและบริหารเงินได้ดี วิธีคิด งานคือโรงเรียนที่ดีที่สุด ถ้าคุณเลือกเรียนรู้มากกว่ารายได้ ห้า. อิสรภาพทางการเงินคือเป้าหมาย พ่อรวยไม่ได้สอนให้รวยเพื่อใช้เงินฟุ่มเฟือย แต่เพื่อมีอิสระในการใช้ชีวิต เขาเน้นการสร้างระบบที่ทำเงินให้คุณ แม้คุณจะหยุดทำงาน วิธีคิดเป้าหมายไม่ใช่เงินล้าน แต่คือชีวิตที่คุณเลือกได้เอง สรุปวิธีคิดแบบพ่อรวย เรียนรู้เรื่องเงินให้มากกว่าการเรียนในห้องเรียน สร้างสินทรัพย์ที่ทำงานแทนคุณ เข้าใจและบริหารความเสี่ยง ทำงานเพื่อพัฒนาทักษะ สร้างอิสรภาพทางการเงิน ถ้าคุณเปลี่ยนวิธีคิดเรื่องเงิน คุณจะเปลี่ยนวิธีใช้ชีวิตไปตลอดกาล